สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับปลูกกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบีจะมาแนะนำนะคะแคคตัสอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ นี่ก็คือแมมมิลาเลียคามิเน่ค่ะ หรือเรียกว่าคามิเน่ก็ได้นะคะเสน่ห์ของแคคตัสสายพันธุ์นี้นะคะ อยู่ที่หนามของเขานะคะ ที่เป็นกระจุกสวยๆแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ตรงกลางหนามนะคะเขาจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ซึ่งหนามของเขาเนี่ยนะคะจะมีหลายสีนะคะ มีทั้งสีทอง สีแดง แล้วก็สีขาวเนาะแมมคามิเน่นะคะ เป็นแมมที่เริ่มหายากแล้วในธรรมชาตินะคะ เพราะว่าพื้นถิ่นกำเนิดของเขาเนี่ยแคบมากๆเนาะ ถิ่นกำเนิดเนี่ยอยู่ที่ประเทศเม็กซิโกนะคะ อย่างไรเนี่ยเราก็สามารถพบได้ในสวนแคคตัสทั่วโลกนะคะ ที่มีการนำไปขยายพันธุ์เนาะรวมทั้งในเมืองไทยของเราด้วยนะคะ ลักษณะเด่นของคามิเน่เนี่ยก็จะมีกระจุกแผ่ออกมาแบบนี้เลยนะคะ บริเวณกระจุกหนามของเขานะคะ หนามของเขาจะไม่ได้ยื่นตรงออกมามากเนาะเขาจะแผ่ออกด้านข้างนะคะ หนามของเขาเนี่ยนะคะหลักๆก็จะเป็นร้อยอันเลยนะคะ ทุกคนจะคล้ายกับเข็มหมุดขนาดเล็กแบบนี้เลยจะออกเป็นสีขาวอย่างนี้นะคะ หรือว่า เป็นสีเหลืองอ่อนเนาะ ดอกของเขานะคะจะเป็นสีขาวแล้วก็มีสีชมพูนะคะคามิเน่ที่มาจากธรรมชาติจริงๆแล้วเนี่ยเดิมๆทีของเขาเนี่ยมีหนามเป็นสีขาวนะคะ สีขาวกับสีเหลืองอ่อนนะคะ สีของกระจุกหนามเนี่ยส่วนที่เป็นสีแดงเนี่ยเป็นแคคตัสที่เกิดจากการคัดเลือกสายพันธุ์นะคะ คัดเลือกสายพันธุ์คืออะไรนะคะ คือการที่คนเราเนี่ยนะคะผสมพันธุ์พืชนะคะ เพื่อให้ได้ลักษณะที่อยากได้นะคะ คือการผสมเกสรโดยมนุษย์เนาะเพื่อให้ได้ลักษณะแปลกๆตามที่เราต้องการเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวคามิเน่แดงเนี่ยจะเป็นลูกผสมนะคะ ที่คนทำขึ้นนะคะ ไม่ได้มาจากธรรมชาตินะคะ โดยการ น้องเนี่ยนะคะ ลักษณะลำต้นของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นทรงกลมนะคะ หรือไม่ก็รูปไข่แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นทรงเหมือนรูปไข่นะคะ เขาจะแตกกอได้เก่งเนาะขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อนะคะ หรือไม่ก็ใช้เมล็ดนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะความสวยก็อยู่ที่กระจุกหนามแบบนี้เลยนะคะมีว่าน้องก็มีความสวยของน้องมากๆเลยนะคะ อันนี้บีก็เพิ่งได้มานะคะ นี่เขาก็แตกหน่อออกมาให้บี3หน่อแล้วนะคะ ซึ่งราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านแคคตัสใหญ่ๆได้เลยนะคะ ต้นหนึ่งก็ไม่เกิน 70-80 บาทนะคะ ต้นนี้เนี่ยบีได้มาในราคา 70 บาทนะคะ ราคา ก็จะแล้วแต่สวนแล้วแต่ต้นด้วยเนาะบางทีเนี่ยเขาอาจ จะมาต้นเล็กๆเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ 50-60 บาทนะคะ การดูแลนะคะ แดดนะคะ แนะนำเป็นแดดช่วงเช้า 4-6 ชั่วโมงต่อวันนะคะ ขนเขาเนี่ยจะเยอะเนาะเขาก็จะชอบแดดนิดนึงนะคะ ใครที่ เป็นโรงเรือนที่กางสแลนนะคะ ที่พรางแสงด้วยสแลนเนี่ยก็สามารถวางน้องให้โดนแดดได้ทั้งวันยาวๆได้เลยนะคะ แต่ถ้าของใครไม่มีโรงเรือนนะคะ ก็สามารถวางน้องไว้ให้โดนแดดช่วงเช้า 4-6 ชั่วโมงนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องพรางสแลนก็ได้เนาะเพราะว่าการที่น้องได้โดนแดดดีๆเนี่ยขนของเขาเนี่ยจะได้สวยนะคะ เพราะว่าถ้าโดนแดดน้อยเนี่ยขนของเขาก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นแคคตัสที่ชอบแดดนะคะ ด้วยการที่เขาเนี่ยมีขนเยอะเนาะ น้ำนะคะ ควรจะรดน้ำเมื่อดินแห้งแล้วจริงๆนะคะ ก็แนะนำนะคะเพื่อนๆหลายๆคนเนาะบีจะเน้นย้ำเรื่องนี้ในเกือบทุกคลิปนะคะรดน้ำเมื่อดินแห้งเนี่ยคือเราต้อง ทดสอบดินก่อนนะคะ โดยการหาไม้ปลายแหลมนะคะ เสียบลงไปจากหน้ากระถางไปจนถึงก้นกระถางเลยนะคะ ถ้าเราดึงน้องขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่มีหน้าดินติดขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าน้องเนี่ย แห้งแล้วนะคะ ก็สามารถรดน้ำน้องได้เลยเนาะแต่ถ้าเราดึงขึ้นมาแล้วเนี่ยน้องเนี่ยนะคะ มีดินติดขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าน้องยังมีความชื้นอยู่นะคะ เวลารดน้ำนะคะ ให้ใช้บัว อันเล็กๆนะคะ ที่เขามีปลายเล็กๆเนาะเพราะว่าเราเนี่ยจะสามารถ control น้ำได้ดีนะคะ เราก็สามารถรดให้ชุ่มได้เลยนะคะรดจากหน้ากระถางลงไปนะคะ ให้น้องเนี่ยหยดลงไปจนถึงก้นกระถางนะคะ แต่ถ้าใครเป็นกระถางที่มีภาชนะจานรองด้านล่างนะคะ ถ้าน้ำหยดลงไปหมดแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำขังบริเวณ ถาดกระถางข้างล่างนะคะ บริเวณจานกระถางเนี่ยแนะนำให้เทน้ำออกก่อนนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวจะทำให้รากของน้องเนี่ยเน่าเนาะ ดินนะคะก็สามารถใช้เป็นดินทั่วไปนะคะ ในการปลูกแคคตัสได้เลยนะคะ สูตรดินเนี่ยมันจะเป็นสูตรที่ไม่ตายตัวนะคะ ก็สามารถ search ดูตามอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปย้อนดูของบีได้นะคะ เพราะก่อนหน้านี้บีได้ลงสูตรดินสำหรับ ดินสวนดินปลูกที่บ้านของบีไปแล้วนะคะ อย่าใช้ดินสวนเป็นอันขาดนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยจะมีความชื้นมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวรากของน้องจะเน่าเนาะ ใครที่ซื้อเป็นดินถุงนะคะ อย่าลืมนะคะ แนะนำให้ซื้อหินภูเขาไฟมาเพิ่มด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราผสมเข้าไปแล้วเนี่ยน้องเนี่ยจะมีความโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าแคคตัสในเกือบทุกสายพันธุ์เลยนะคะ เขาจะชอบความโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีเนาะ เพราะเขาจะไม่ชอบความชื้นนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หวังว่าข้อมูลในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่หลายๆคนนะคะ ยังไงนะคะ วันนี้บีฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้บีด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า